ซูมกลับนะครับซูมกลับ ง่าใหญ่ครับพี่น้องตีตัวแล้ว <laughs> เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนั่นแหละอยู่ในแหของเซนเอลพี่น้องครับผม นี่แหละครับ ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา มีตีตัวด้วยครับตีตัวด้วย ตีตัวตีตัว ครอบอยู่ตรงนั้นแหละครับแห่นั่นแหละแห่ขาวๆเนี่ยมันก็จะซ้อนเหรอ จะซ้อนเหรอ เซนเอลจะซ้อนครับพี่น้องใหญ่ด้วยใหญ่ด้วยครับพี่น้องนั่นเลยซ้อนแน่นอน ซ้อนแน่นอนครับตัวสุดท้ายที่เราจะปิดคลิปจากลานครับพี่น้องเซนเอลซ้อนแล้วซ้อนสุ่ม นั่นแหละครับพี่น้อง ปึ๊บ ผมจะไปปิดคลิปใกล้ๆเลยนี่ไหมพี่น้องเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเอาแบบทิ่มๆเลยนะ แป๊บแป๊บ กล้องจะเดินทางพี่น้องขอเวลากล้องหนึ่งนาทีนะแป๊บหนึ่ง ปื๊ดปื๊ดปื๊ดไปแล้วนะกล้องไปแล้วนะพี่น้อง มุมนั้นนะ นี่ไงมุมนี้นะ เราจะไปแล้ว ขอเวลาหน่อย เราจะไปเร็ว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  ปึ๊บปึ๊บอยู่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  ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เสร็จแล้วปิดคลิปให้เราได้นอนแน่นอนพี่น้อง ไปแล้วไปแล้ว ชุบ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 ซุบซุบซุบ มาแล้ว มุมไหนทิ่มแทง ปึ๊บเดี๋ยวปั๊บปั๊บ หามุมทิ่มแทงพี่น้อง นี่เดี๋ยวเซลจะปิดคลิปให้เรา ปึ๊บ
ลงไปอีกลงไปอีกตกน้ำแล้วที่ดึงขึ้น
ขอบคุณครับนั่นคือเจนบน้องโบราณ ชึบนี่ มาแล้วพี่น้องนี่ เสร็จแล้ว เรามาฝั่งนี้เตรียมตัวทิ่มแทงท่านโดยตรงนะเอานะ ช่วยปิดคลิปจากร้านท่านผู้ชมหน่อยพี่น้องเอ้ยเอ้ยเลย
เออ พวกน่ะโดนอีกทั้งนัก
เอา โอ้เส้นปอน ยังพี่น้องยังยังเอาแค่เอาเดิบก่อนอ้าวอ้าวอ้าว
จับหางจับมัดหางตัว
มัดหางไว้หาเสียงมัดหางแล้วก็
หมดหางก็สน
มุมหมานมุมหมาน
สนอยากให้เปิดสนเข้ามัน บ่ยากหรอกครับ
ปิดได้แล้วนะครับแต่ผมไม่ปิดครับ
ตัวใหญ่
ขาแห่ครับผมโอ้โหอะไรอะไรอะไรตั้มตาเลยนี่นี่อะไรอะไรอะไร นี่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 ตั้มตั้มมาเลยเลยมา เซนบอยพี่ไม้เซนบอยพี่ไม้ตรงนี้เลย
ว่ากล้า
เขาห่างแหแล้ว
ไอ้เพิ่นซักกัน
เออ มามาเซนบอยเซนบอยมา
บอยดึกมาเนี่ยเอาหลายตัวเลย
นี่เซนบอยเข้ามาเลยเซนบอย
อยู่นี่ละอยู่นี่ละ
มานี่แหละเข้ามาเลยนี่แหละมันอยู่ตรงนี้ <laughs> มันจะไปไหน
เพียเพียไปทางนั้น
มุมนี้ <laughs> คือคัก
เข้าโดน
คือคักคือคักคือคัก รอแป๊บครับพี่น้องรอแป๊บ
เดินเอาโดนโดน โดนแล้ว
กล้องไว้มุมนี้ก่อนนะพี่น้องมุมนี้ก่อน
แต่ว่ามันเขามาหาหญ้าบ่ซั่นล่ะเนี่ย แต่ว่ามันต้องเพียเพียไปทางนั้น
เออมันเทียงอยู่ได้ปอนเอ้ย
ได้แล้วมัดเข่าแล้ว
มัดเรียบร้อยแล้วครับเงียกมัดเงียกเซ็ตมากองดอง
มัดเข้าแล้ว
ปึ๊บมา ก็จะลากขึ้นไป
กำลังขึ้น
ลากขึ้นไปนี่คือเชิญชนน้ำตื้นครับพี่น้องครับผม นั่นแหละลากขึ้นไปลากขึ้นไปเรามาลุ้นกันลากกันลากขึ้นไปเอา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 
เขามัดตัวขาย
เอาเอาเอา
ไปเบิ้งมันโตคือกัน
เป็นบิ๊กไว้เลือดผสม
มันเป็นบิ๊กหวายแต่ว่าใหญ่เร็วคือกัน ใหญ่ใหญ่ใหญ่ก็หวายธรรมดาใหญ่เร็วก็หมู
กล้องขออนุญาตนะครับมาด้านขวามือครับพี่น้อง ก่อนหน้านี้ที่
กำลัง
เซียนบอยพิมายหว่านไปนะฮะ
กำลังลากมาเสียเลี้ยง กล้าเห็นยังกล้า
เออมันตำคอย
โดนโดน
มันตำคอยมันตำคอย มันตำคอย เดี๋ยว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 อะไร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 ชักออกชักออกอะไรอะไร อะไรงูเหรอชักออกงูเหรอ
งูนะ
งูเหรอ
งูเหลือมเว้ย โอ้ไปท้ายงูเหลือมกันลานวิว
ไหนงูเหลือมงูเหลือมมาโชว์ด้วยงูเหลือมอ่ะ
ช่างอากนะครับตอนนี้โดนงูเหลือมแล้ว
งูป่าเนี่ย
ตัวนี้บาบัด
ฮะ
มาเขาหนีดิตัวนี้
เออ
โดนบวช
ไหนงูเหลือมขึ้นมาดูช่างอาก
กูได้ได้งูเหลือมปั๊บหาร้อยเด้อ
งูเหลือมผลักตัวขึ้นไปบนแพแล้ว
มันมาเขาป้าดิ
แอลแอลยังอยู่เปล่าแอลอยู่เปล่า ไม่ผิดหวังครับผมที่ข้ามน้ำข้ามทะเลมา
ได้เด้อหลาน ปั๊บหาร้อยได้งูเหลือม
ปืดปืดโยกออกมานะครับ เออ หลังจากที่เซนบอยพี่ไม้หวานครับพี่น้องเซตมากองนองอยู่นี่เอง <laughs> หน่องแลนเดอร์ทำความสำเร็จสำเร็จแล้วครับพี่น้องมือซ้ายจับห่างไว้เรียบร้อยชุกกันไปชุกกันไปชุกไปอยู่เทียงนั้นอย่ามันเทียงนั้นจนบอยอย่ามันเทียงนั้น ป๊าป๊าดเรียบร้อยเสร็จมากองดองตัวเดียวเนี่ยมีนับสองไหม มีนับสองหรือเปล่า นับสองไหมนับสองหรือเปล่ามีไหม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 มีเด็กขยะเนี่ย ไม่มีน้องตัวเดียว ที่สัญญานะครับพี่น้องผมสามารถปิดคลิปได้แล้วนะฮะ แต่เราไม่ปิดกันครับพี่น้อง เราจะมาทิมเซนเอลก่อนหน้านี้ที่พาเรามา ปืดมาเลยมาเลยชี้อะไรชี้อะไร เซนอากชี้อะไรเซนอาก มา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 ทิมช่างอากก่อนนะครับ เป็นการทดเวลาบาดเจ็บแล้วกันนะครับพี่น้อง
บอกว่าเล่นไพ่น่ะ
ตำรวจมาจับคนหว่านแหเนี่ย
เล่นไพ่ดิ
ตำรวจมาเลยพี่น้องเลย ไหนล่ะ
โอ้ขึ้นพอดี
ช่างอากช่างอากมีอะไรโชว์ด้วยช่างอาก มีไหมงูเหลือมงูหลามเนี่ย <laughs> งูเหลือมงูหลามก็ยังโฟกัสเซนเอลด้วยนะครับ เซนเอลบ้านใหม่ชัยพจน์บุรีรัมย์ท่านจะมีอะไรมาโชว์จากราท่านผู้ชมกัน
จับเชือดสิ ฮะ
อืมฮึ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  อืมฮึฮึ อืมฮึ อืมฮึ มุมนี้นะครับมุมนี้นะครับผม มาแพ็คคู่แพ็คคู่เลย เซนปอนกำลังมุดดำนะ ช่างง่ากำลังโยกย้ายอยู่ครับพี่น้องนั่นเลย สองแพนี้ครับผมใกล้ตัวเราคือ เซนเอลบ้านใหม่ชัยพจน์มาโผล่มาแล้วเซนปอนเซนปอน
น้องเอาลงสองร้อย
โอ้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  โอ้ มือซ้ายช่างง่าจับอะไรไว้เมื่อกี้นี่ นี่ฮะโฟกัสคู่เลยครับ
ถ้าพูดถึงว่าเนี่ย
ปึ๊ด
พอเขาวานปุ๊บ
อ่ายืนแล้วยืนแล้ว
ต้องเอาป่ามาลงเลย
โฟกัสเดียวเลยพี่น้องโฟกัสเดียวเลย
คัน
ปึ๊บเสร็จแอล
นั่นกับปล่อยหนองทิ้งไปซื้อไม่มีประโยชน์
มีไหม มันยังเถียงท่านอยู่หรือเปล่ามันยอมหรือยังเซนแอลมือซ้ายท่านบิดซ้ายบิดขวาอยู่ปื๊ดยังพี่น้องยัง
ผมขายผม
ปื๊ดเอาหน้าท่านหน่อยนะ
ปีหนึ่งก็แสนกว่าบาท
ยังครับยัง อืดอืดอืดยัง เซนแอลทุนหัวจ๋าว่าไงยังพี่น้องยัง
ปล่อยไหลไปได้มันหัก
ปืดอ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 ืดแต่อยากจะซ้อนสอง สายอยู่สายอยู่ สายอยู่ครับสายอยู่ อืดอืดอืดยังพี่น้องขวาตาม ปึ๊บซ้ายกด
เขาเอา
ลงไป
ให้มือหลังบ่แม่น
ปึ๊บปึ๊บซ้ายตามอีกบิดซ้ายบิดขวา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บวนไปวนมาห่อห่อห่อเต็มตัวห่อห่อ ปึ๊บปึ๊บห่อแล้วห่อยังยังเที่ยงพี่น้องเลยยังปล่อยแหอยู่โอ้
มันมันสิขึ้น
มากกว่าหนึ่งตัวหรือเปล่า
กันฮอดอาทิตย์หนึงนี่มันสิขึ้น
ปึ๊บปึ๊บ
บ่ต่ำแต่
เสร็จแล้วครับประมาณกี่ตัวครับกี่ตัว
ป่ามันรุ่นเก่าเห็นไหม
ไม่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 มีเสียง
หัวว่านหัว
เรารู้กันกี่ตัวครับพี่น้องนั่น ของช่างอากและเซนปอนครับพี่น้องคู่กันเลยนะ
มันบ่เป็นหยังดอก
ปึ๊บ
แต่ว่าคันเป็น
มุมกล้องนู้นด้านบนก็คือช่างอากครับผม
ปลาใหญ่
โยกกลับมานะโยกกลับมา
ขายแพงขึ้นดิ คันราคาเก่า สั่งมืออื่นมือฮื้อมานี่ได้อยู่
แหมเวลาทดบาดเจ็บนี่นานดีเนาะ
บ่อยมันสิ
<laughs> นั่นลงฝั่งแล้ว ปืดปืดปืดนะ ผมบรรยายเห็นภาพนะครับนั่นคือ ช่างอากก็กำลังจะขึ้นครับพี่น้องเดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โหน่าลุ้นทั้งคู่พี่น้องโอ้โหอะไรอ่ะ ฮัลโหล ช่างอากอะไรอะอะไรท่านอ่ะสองสามตัวอะไรช่างอากอะไร ปลาอะไรครับเนี่ยเต็มเลยเต็มเผาเลยนะ
มาเทศมือก่อน
โอ้โอ้
ตอนฝนมันตก
โอ้ถึงจอมเลยพี่น้องถึงจอมขออภัยครับถึงจอมเลยมือซ้ายของท่านเลยปืดเลยโอ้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 ปลาช่อนปลาช่อนโอ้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 ปาดปาดโอ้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  ช่างอากยกไหวไหมช่างอากยกไหวไหมบึกด้วยพี่น้องครับผมโอ้เต็มเลยอายะโอ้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  อ้าวโอ้โอ้แม่สุดจอมพี่น้องครับผมปาดปาดปาดโอ้ แม่เราก็มาลุ้น เซนแอลต่อครับพี่น้องเมื่อกี้นี่โอ้โหรวมมิตรคิตเตอร์เลยพี่น้องครับผมแม่เดี๋ยวนะแม่ตอนปิดคลิปนี่คือมันหลายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวขอขอขออีกหนึ่งพี่น้องนี่นี่นั่นนี่นั่นอีกนี่แหวขาวแหวขาวปื๊ดทีมงาน ทีมงานกำนันเจี๊ยบเป็นไงทีมงานกำนันเจี๊ยบเอาเอาโอ้ ไม่มันนิดหนึ่งต้องขออภัย อ้าวดู ทีมงานช่างอากเรียบร้อยเข้าไปแล้วครับผมแม่เช้าเมื่อกี้เนี่ย
มันน่าสิมีอยู่
สักยี่สิบโลสบายๆเลยนะ
อันนี้ปลาตองน้อยบ้านเฮาธรรมดาตัวนี้
ชะงากชะงาก ชะงากปลาอะไรครับน่ะเยอะๆน่ะ โอ้ โอ้ โหเต็มคาราเบลเลยพี่น้องครับผม
เห็นอยู่โตละสี่ห้าโลปลา
มา
ไก่
เสียนแอลบ้านใหม่ชัยพจน์
หมูตัวอ่อน
ทำไมล่ะไม่เห็นโผล่มา เอ้า <laughs> ยังอยู่นะ <laughs> ยังอยู่
เห็นพะนะ ตัวที่มันดิ้นนะว่าบ่เห็น
แม่ เรามาลุ้นกันครับพี่น้อง ประชันกันแข่งนะฮะเมื่อกี้เราเห็นแล้วนะครับของช่างอ้านะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ โลนะ วันนี้มาดูของ เซนเอลนะครับพี่น้อง สักขนาดไหนกัน ลองประเมินประมาณกันเล่นๆดูนะครับ ก็ยังโฟกัสเห็นนะฮะนั่นนะนะ ฝึกเข้าไปเรียบร้อยในกระชังครับผม ยังเหลือปลาตองปลาตองปลาฉลาดครับผม แต่โดนคนเนี่ย <laughs> เจอคนนี่โง่คนอีกธรรมดา <laughs> เซนเอลเซนเอล
เสียเหลืองน่ะ
เซนสวยเยอะๆนะเซนเอลเอาเอาคนเดียวไม่อยู่ มาซอย บักแอลก้อนวะ เซนเอลครับเราโฟกัสท่านอยู่ครับผม
เอาตีน
ลงไปอีกแล้วครับพี่น้อง เอ้ยโผล่มาแล้วครับพี่น้องเอ้ยเอ้ยเอ้ย หายใจไปเด้อ <laughs> อุ้ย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 อู้เอาแล้วเข้าสู่นาทีระทึกใจแล้วครับพี่น้องครับผม โอ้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 อะไร
โอ้
อะไรกัน
เห็นบ่
เอา ปลาบึกมนุษย์เนี่ย
หายเดี๋ย ฮะ โอ้ได้ปลาดุก
แอลปลาบึกไม่มีเหรอ
อ๋อ
ขาดครับพี่น้องขาดไม่อยู่ครับผม
ขาด
อ่ายินดีกับท่านด้วยครับผม น่าจะไปขึ้นนะ ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องมีใหญ่ให้ท่านผู้ชมนะคาแหที่เราต้องจากลากันครับพี่น้องก็ตามดูบรรยากาศอีกสักนิดหนึ่งนะครับก็จะมีนะครับเสื้อเหลืองพายแพเข้ามาครับผม แล้วก็จะมีเซนดุกเข้ามาด้วย ประมาณนี้ครับผม บรรยากาศก็หอมหวนอบอุ่นมากนะครับกับสี่สิบแปดเส้นแหในวันนี้นะครับพี่น้องครับผมผมจะขออนุญาตจากลาปิดคลิปจากท่านผู้ชมนะครับ ก็เราพบกันใหม่ในบ่อหน้าครับขอบคุณครับสำหรับการรับชมการบรรยายผิดพลาดอะไรต้องกราบขออภัยอย่างสูงครับผมน้องเรนเดอร์บ๊ายบาย